สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ มีพ่อลูกคู่หนึ่งนะครับ คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบสอนบทเรียนต่างๆ ให้กับลูกผ่านจากเหตุการณ์ต่างๆ ในเช้าวันหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทั้งพ่อลูกเนี่ยได้กินข้าวด้วยกันแล้ว พ่อก็ชวนลูกของตัวเองนะครับ ในการไป ปลูกผัก นะไปปลูกผักไปถอนหญ้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามีที่ดินอยู่ นะแล้วคุณพ่อก็บอกว่า อ่ะวันนี้เรามีภารกิจนะลูก แปลงนี้ เราจะช่วยกันถอนหญ้าขึ้นมาลูกเอามือถอนหญ้าของเราเนี่ยเอาขึ้นมาเลย นะพอหลังจากผ่านไปครึ่งวันนะ หญ้าก็ถูกถอนจนหมดเลย แล้วก็ ลูกชายก็รู้สึกว่าโอ้มือเนี่ยเจ็บไปหมดเลยก็ถามพ่อพ่อครับทำไมเราไม่ถากเอาล่ะเอาใช้จอบเนี่ยถากมันง่ายกว่าเยอะ เร็วด้วย นะพอหลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จพ่อก็ชวนลูกออกมาอีกแล้วก็ไปที่อีกแปลงหนึ่งก็บอกว่าอ่ะลูกมีจอบนะ แล้วลูกก็ถากหญ้าไป ถากหลังจากเสร็จแล้ว ลูกก็บอกพ่อนี่ไง ง่ายกว่าเยอะ เห็นไหม พ่อก็ยิ้มยิ้มไม่ได้พูดอะไรและจาก หลังจากนั้น1อาทิตย์ผ่านไปพ่อก็พาลูกมาที่ แปลงเกษตรของเขานะแล้วสิ่งที่ลูกเห็นก็คือว่าแปลงที่1เนี่ย โอ้ผักสวยมากเลย นะที่ดูแลไว้เป็นอย่างดีแปลงที่2เนี่ยโอ้หญ้าเต็มเลย นะ มีหญ้าเต็มเลย นะ เขาก็ถามพ่อ ทำไมอ่ะเราก็ถากหญ้าไปแล้วนี่ มันน่าจะหมดไม่ใช่เหรอ พ่อบอกว่าอ๋อการถอนเนี่ยคือการเอามันขึ้นมาทั้งหมดแต่ว่าการถากเนี่ยคือการแค่ตัดใบที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยแต่ว่ารากข้างในเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม ชีวิตคริสเตียนเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้านะที่เมื่ออะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเรามักจะสารภาพบาปต่อพระองค์ เนาะในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่32เนี่ยข้อที่5บอกอย่างนี้ว่าข้าพระองค์สารภาพบาปของข้าพระองค์ต่อพระองค์และข้าพระองค์มิได้ซ่อนบาปผิดของข้าพระองค์ไว้ข้าพระองค์กราบทูลว่าข้าพระองค์จะสารภาพการละเมิดของข้าพระองค์ต่อ พระเจ้าแล้วพระองค์ทรงยกโทษบาปของข้าพระองค์ นะครับพี่น้อง สารภาพทั้งหมดเหมือนที่ถอนหญ้าขึ้นมาเนี่ยเอามันมาทั้งหมด อย่าปิดซ่อนไว้แค่อะไรครับ ตัดข้างบนเท่านั้น ถ้าเรายังปิดซ่อนความบาปไว้บางอย่างวันหนึ่งมันจะ ผุดขึ้นมาเหมือนต้นหญ้าเหล่านั้น นะครับชีวิตของเรา แล้วสิ่งที่สำคัญคือเราไม่สามารถจะปิดซ่อนบาปที่เรามีต่อพระเจ้าได้วันหนึ่งมันจะปรากฏครับให้เรายอมที่จะเอาความบาปออกทั้งหมดโดยให้พระเจ้าทรงชำระ นะครับพบกันได้ใหม่ในรายการ Cereal ใส่ไข่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ